สวัสดีค่ะ ชาวธาตุน้ำ คลิปความรักมาแล้วนะคะ อี พี นี้ก็เดินทางมาสู่ อี พี ที่ สิบห้า นะ ทางเดินแห่งรักค่ะของชาวธาตุน้ำนะคะ อันประกอบไปด้วยราศีมีน ราศีกรกฎ และราศีพิจิกค่ะ ระยะเวลาการทำนายนะคะ หนึ่ง เดือนนับจากนี้ค่ะ การทำนายพยากรณ์แบบนี้นะจ๊ะ ไม่ได้เจาะจงไปในผู้หนึ่งผู้ใดนะคะ เรื่องราวเหล่านี้อาจจะเกิดขึ้นกับคุณหรือไม่เกิดขึ้นกับคุณก็ได้ค่ะ ทำใจให้สบายๆในการชมคลิปนะคะอยากจะติดต่อดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อได้โดยการแอดไลน์ที่ ไอ ดี ห้าหนึ่งหกหกเก้าหกสาม ค่ะ ชอบคลิปนี้ฝากแชร์ด้วยนะคะ เข้ามาดูกันไปแล้วขอกำลังใจให้เก๋สักนิดนึงนะคะ ง่ายๆค่ะ กดติดตามกด subscribe ให้กันด้วย ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทาง Channel ค่ะ เอาละค่ะ ลองเรามาดูพลังงานตัวตนนะคะ ของชาวธาตุน้ำ ดูสิคะว่าช่วงนี้พลังงานของคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ เก๋ว่ามันเป็นพลังงานที่คุณอยากจะ คิดหรือจะตัดสินใจอะไรให้กับตัวเองนะคะ ให้มันเด็ดขาดแล้วก็เด็ดเดี่ยวเลยนะ หรือว่าเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่อยากจะตัดสินใจอะไรลงไปนะคะ อาจจะเป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆด้วยนะ เพราะมีทั้งไพ่ Ace of Swords นะคะ แล้วก็ไพ่ Ace of Pentacles นะคะ ก็ เป็นช่วงเวลาหนึ่งที่คุณอยากจะขจัดนะคะ ความขัดแย้งให้มันหมดไปจากในหัวใจด้วยนะคะ ถ้าในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ ถามว่าในพลังงานตัวตนของคุณตอนนี้นะคะ ด้วยมีพลังงานของ The Star เกิดขึ้นมา ถามว่าจริงๆแล้วในช่วงเวลานี้คุณก็พยายามนะคะทำตัวเองนะคะ ให้มีความสุขในหลากหลายรูปแบบนะคะ เป็นช่วงเวลาหนึ่งที่ถ้าไพ่ The Star มาแล้วเนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่คุณมีความสุขกับตัวเองได้แล้วนะ หรือบางท่านบางคนอาจจะมีความสุขกับครอบครัวนะคะ พ่อแม่ญาติพี่น้องนะคะ หรือกลุ่มเพื่อนนะคะ เป็นช่วงเวลาที่เขาเรียกว่าถ่ายเทนะคะ พลังงานอะไรที่มันไม่โอเคออกไปจากใจนะ เหมือนกับปรับ balance ปรับสมดุลตัวเองนะคะ เพื่อไปสู่ความสุขนะคะ ที่ตัวเองจะสร้างสรรค์นะคะ ให้กับตัวตนของตัวเองได้ค่ะ แต่มีพลังงานของ Hangman อยู่ด้วยนะ แต่คุณเองนะคะ ก็อาจจะลึกๆนะคะ อาจจะยังมีการ เหมือนรอคอยอะไรบางอย่างนะคะ อาจจะมีช่วงเวลาของการรอคอยใครบางคนด้วยก็ได้นะคะ อืม ว่าในความสัมพันธ์ที่มันยังดูละล้าละลังนะคะ หรือว่าในความสัมพันธ์ที่มันดู อึดๆอัดๆเนี้ย เราจะเอายังไงกับมันต่อไปดีนะ อาจจะมีเรื่องราวประเด็นอะไรต่างๆเข้ามานะคะ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ด้วยนะ แต่คุณเหมือนกับอยากจะจัดการในเรื่องราวของอารมณ์ตรงนี้ให้มันเสร็จสิ้นไปนะคะ เพราะว่าถ้าคุณไม่สามารถขจัดความขัดแย้งหรือความสับสนในหัวใจออกไปได้เนี่ย มันก็ยังไม่สามารถที่กับจะเยียวยาตัวเองได้อย่างแท้จริงนะคะ ถึงว่าภายนอกของคุณคุณจะดูแข็งแกร่งขึ้นมีความสุขขึ้น แต่ในลึกๆในหัวใจเนี่ยมันก็ยังมีอะไรที่ยังมีปมอะไรบางอย่างอยู่ในเรื่องราวของความรัก แล้วก็เรื่องราวของความสัมพันธ์นะ เพราะว่าจริงๆแล้วตัวตนของคุณคุณก็ปรารถนานะคะ ความรักที่เป็นความรักที่เหมือนกับเป็นคนที่ใช่นะคะ คนที่จะร่วม สร้างอนาคตนะคะไปด้วยกันนะ แล้วก็เหมือนกับ ไม่อยากจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันไม่โอเคนะคะ เอาล่ะดูสิคะว่าสถานการณ์เป็นยังไงบ้างนะคะ สถานการณ์ที่เห็นเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีไพ่สองดาบนะคะ ก็อาจจะเป็นช่วงเวลาของความอึดอัดนะคะ เหมือนอยากที่จะตัดสินใจนะ เลือกอะไรลงไปนะ ในเรื่องของความรักก็ได้นะคะ ว่าจะเลือกไปทางไหนดีนะ คุณอาจจะยังไม่รู้นะคะ ว่าจะไปในทิศทางใดนะคะ เหมือนตอนนี้คุณพยายามเพ่งมองสถานการณ์อยู่นะ เหมือนแต่ยังมองไม่ออกอะขาดอ่านเกมนี่ยังไม่ขาดนะคะ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ว่ามันจะออกไปในรูปแบบไหนนะคะ แต่ในใจจริงๆเนี่ยก็เหมือนอยากตัดสินใจเนี่ยเหมือนที่บอกอยากตัดสินใจเลือกอะค่ะ อยากตัดสินใจทำอะไรให้มันถูกต้องให้มันถูกทาง หรือให้มันเกิดประโยชน์กับตัวเองมากที่สุด หรือกับความสัมพันธ์มากที่สุด หรือกับความรักมากที่สุด แต่พอเอาเข้าจริงๆมันก็เหมือนกับตัวตนเหมือนถูกปิดหูปิดตาอยู่นะคะ มันก็ยังไปไม่สุดสักทีอะนะ ก็เลยเหมือนกับมันก็ยังลีลีรอรออยู่ด้วยก็ได้ บางท่านบางคนอาจจะเป็นการเลือกระหว่างสถานการณ์สองสถานการณ์นะคะ หรือว่าคนสองคนของสองสิ่งก็ได้นะคะ บางท่านอาจจะต้องเลือกระหว่างการงานกับความรักนะคะ มีการต้องมี หรือเรื่องของการเงินการงานอะไรต่างๆนะ มันมันต้องตัดสินใจอะค่ะ บางทีอาจจะเลือกระหว่างคนก็ได้นะ ผู้คนนะ คนที่มีเข้ามานะ เป็นการที่จะต้องเลือกนะคะ ต้องจัดสรรอะไรให้มันถูกที่ถูกทางนะ มีพลังงานของเจ็ดถ้วยด้วยนะคะ ในก็อาจจะเป็นเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ที่มันมองไม่ค่อยออกอะค่ะ มองไม่ค่อยชัดเจนนะว่าอืม มันในความสัมพันธ์ที่มันดูแล้วมันทำให้คุณอึดอัดเนี่ยนะคะ เพราะมันมีแฮงแมนด้วย ก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่ามันคิดมากนะคะ แล้วก็คิดเยอะกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ คุณเองอาจจะรู้สึกว่า อืม เขาคนนั้นอาจจะมีคนคบคนคุยหลายคนนะคะ หรือมีตัวเลือกตัวช้อยเข้ามาด้วยก็ได้ พลังงานของเจ็ดถ้วยเนี่ยนะคะ หรือแม้กระทั่งอาจจะเป็นตัวตนของคุณเองก็ได้นะคะ ที่ช่วงนี้นะคะ หรือตอนนี้ก็อาจจะมีบุคคลอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ มีตัวเลือกเข้ามาได้ด้วยเช่นเดียวกันนะ ก็เลยอาจจะทำให้เกิดความสับสนวุ่นวายใจนะคะ อ่อนไหวนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ไปหมดค่ะ มันเลยดูมีความลังเลนะคะ ซับซ้อนนะคะ เกิดขึ้นได้นะ ในความสัมพันธ์นี้นะคะ บอกเลยว่าก็ทำความเจ็บปวดให้กับคุณพอสมควรทีเดียวนะ เพราะมีไพ่สิบดาบค่ะ คุณเองก็เจออะไรที่เจ็บๆมาเหมือนกันนะ ไม่ใช่ไม่เจ็บนะคะ แล้วก็บางท่านบางคนอาจจะจบลงไปแล้วด้วยก็ได้นะคะ แต่ก็ทิ้งร่องรอยความเจ็บปวดไว้ให้กับคุณมากพอสมควรค่ะ หรือในไพ่ในลักษณะเป็นแบบนี้คุณเองอาจจะรู้สึกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราโดนทำอะไรลับหลังมาโดยตลอดหรือเปล่า มีใครทำอะไรลับหลังคุณใช่ไหมนะคะ แล้วก็พอได้ร่วงรู้หรือได้รู้อะไรบางอย่างเข้ามา มันก็ทำให้รู้สึกเจ็บมากอะค่ะ แล้วก็ในความสัมพันธ์ครั้งนี้มันก็เป็นอะไรที่เหมือนกับ มันมีความทุกข์นะคะ แล้วก็ ทิ้งร่องรอยนะคะบาดแผลอะไรบางอย่างไว้กับคุณพอสมควรค่ะ บางท่านบางคนเนี่ยคะเริ่มการทะเลาะเบาะแว้งนะคะเรื่องการขัดแย้งต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นได้นะคะเข้ามาในสถานการณ์ของชาวธาตุน้ำค่ะเพราะว่ามันมีสถานการณ์ที่เหมือนกับบางทีเนี่ยมันอาจจะมีเรื่องราวของความที่ความคิดเห็นด้วยนะคะบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้มีเรื่องราวของบุคคลอื่นๆเข้ามานะไม่ได้มีบุคคลที่สามไม่ได้มีเรื่องราวของรักซ้อนนะคะแต่อาจจะมีเรื่องราวของความคิดนะคะทัศนคติอะไรบางอย่างที่มันเหมือนกับมันไม่ค่อยตรงกันนะคะแรกๆนะคะในความสัมพันธ์คุณก็มีความรู้สึกว่าทุกอย่างมันดำเนินมาได้ด้วยดีนะเข้ากันได้ดีคุยกันรู้เรื่องนะคะหรือว่าตอนนั้นระหว่างคุณกับเขามันอาจจะเป็นช่วงเวลาของการโปรโมชั่นใส่กันหรือเปล่านะหรือว่าต่างคนต่างยังไม่ได้เป็นตัวตนของตัวเองนะคะพอเวลาผ่านเนิ่นนานไปนะคะเมื่อเวลานะคะเวลาเนี่ยมันอาจจะทำให้เราได้เห็นตัวตนของตัวซึ่งกันและกันมากยิ่งขึ้นนะคะต่างคนต่างเป็นตัวของตัวเองนะคะแล้วก็ได้เหมือนกับได้แสดงสิ่งที่ตัวเองต้องการออกมามันก็เลยเกิดเรื่องราวของหลายๆอย่างที่มีปมประเด็นนะคะความขัดแย้งต่างๆเข้ามาในเรื่องราวของความสัมพันธ์ค่ะบางคนเนี่ยแตกต่างกันมากนะคะทัศนคติความคิดการเลี้ยงดูต่างๆคุณเองอาจจะรู้สึกว่าความต่างเนี่ยมันอาจจะทำให้เราเป็นเคมีที่ลงตัวกันแต่ทำไมพอเรียนรู้อยู่กันไปหลายคู่หลายคนเนี่ยค่ะก็เจอความต่างที่เข้ามามีอุปสรรคในเรื่องราวของความรู้สึกนะคะเพราะว่ามันอาจจะมีคนนึงพยายามเปลี่ยนแปลงนะคะเพื่อให้ถูกใจอีกคนนึงแต่อีกคนนึงก็เหมือนกับก็ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะคะมันก็เลยอาจจะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันดูแล้วมีมีจุดเปราะบางขึ้นเรื่อยๆบางคนบางท่านนะคะอาจจะมีเรื่องราวของบุคคลอื่นๆเนี่ยเข้ามานะคะอาจจะเป็นพ่อแม่ญาติพี่น้องนะคะครอบครัวกลุ่มเพื่อนกลุ่มสังคมต่างๆนะคะ หรือแม้กระทั่งเรื่องของการงานนะคะระยะเวลาต่างๆนะคะมันก็เลยอาจจะทำให้มีอุปสรรคนะคะมีปัญหาแล้วก็มีความไม่เข้าอกเข้าใจกันค่ะแล้วว่าเวลามีอะไรกันเนี่ยก็อาจจะบางคนนึงอาจจะพูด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 แต่บางคนก็นิ่ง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 นะคะก็เลยอาจจะไม่ได้รู้ความต้องการที่แท้จริงของตัวตนซึ่งกันและกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันต้องการอะไรกันแน่นะคะมันเป็นยังไงอยากจะสื่อสารอะไรนะคะในเรื่องของความคิดนะคะคนนึงอาจจะเอ่อเขาเรียกว่า บอกความต้องการของตัวเองทั้งหมดแต่อีกฝั่งนึงก็เหมือนกับทำอะไรมากไม่ได้นะคะก็เหมือนอึดๆอัดๆอยู่กับจุดที่เป็นค่ะ คุณเองนะ ต้องบอกว่าด้วยตัวตนของชาวธาตุน้ำตอนนี้นะคะคุณเองก็เหมือนกับอยากจะคลี่คลายหลายๆอย่างนะคะบางคนอาจจะห่างกันไปนิ่งกันไปนะคะหรือซ้ำร้ายหันหลังให้กันไปแล้วนะคะแต่ลึกๆนะคะมันก็เหมือนกับยังมีการแอบสืบแอบส่องนะคะแอบมองๆกันอยู่คุณส่องเขาเขาก็อาจจะส่องคุณอยู่ด้วยก็ได้นะคะภายในลักษณะแบบนี้อาจจะเป็นการสืบส่องของจากฝั่งเขาด้วยก็ได้นะคะที่บางครั้งก็อาจจะยังเข้ามาแอบมองใน จังหวะชีวิตของคุณนะคะอาจจะผ่านจากโลกโซเชียลบางคนอาจจะถามจากคนอื่นนะแต่อาจจะไม่กล้าเข้ามาหาคุณโดยตรงนะคะหรือเป็นตัวตนของคุณเองที่ลึกๆคุณก็คิดว่าคุณอยากจะสลัดเขาออกไปตัดเขาออกไปจากความสัมพันธ์ครั้งนี้แต่ในความรู้สึกนะคะคุณก็ยังแอบเหมือนกับมีความขัดแย้งกับตัวเองอ่ะอยากตัดแต่ขัดแย้งก็ยังแอบรอคอยอยู่นะคะด้วยนะหรือว่าสถานการณ์ที่มันยุ่งเหยิงอะไรตอนนี้คุณก็ยังรู้สึกว่ามันไม่รู้จะจัดสรรให้มันเป็นไปในทิศทางยังไงนะคะ ก็บางคนเนี่ยนะมีความน้อยเนื้อต่ำใจนะคะบางคนอาจจะมีเรื่องราวของบุคคลที่สามเข้ามาที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของความรักด้วยนะคะเพราะมันมีไพ่ของตัวเลือกตัวช้อยเข้ามาซึ่งอาจก็จะทำให้มีความรู้สึกเสียใจนะเจ็บปวดหรือผิดหวังกับเรื่องราวของความรักด้วยค่ะ เพราะในความรู้สึกของคุณเนี่ยนะคะความรักนะคะที่ผ่านมามันก็เป็นความรักที่มันเหมือนกับมีความสุขนะเป็นความรักที่เป็นความบริสุทธิ์ที่มีให้แก่กันนะคะแล้วก็เป็นความรู้สึกที่ต่างฝ่ายต่างหยิบยื่นนะคะสิ่งดีๆที่ให้กันตลอดมาบางครั้งคุณก็เลยอาจจะยังสับสนว่า มันเกิดอะไรขึ้นนะคะแม้กระทั่งบางท่านบางคนอาจจะเกิดกับชาวธาตุน้ำเองที่อาจจะมีบุคคลอื่นเข้ามา คุณเองก็ยังอาจจะงุนงงกับสถานการณ์ตรงนี้ว่ามันเป็นไปอย่างนี้ได้ยังไงนะคะทำไมเหตุการณ์มันดำเนินรอยลอยมาถึงขนาดนี้ค่ะ ความรักของคุณนะคะก็เป็นความรักที่เคยสดใสมากๆนะคะมีความสุขมากๆมีอะไรที่เข้ากันดีมากๆนะคะ คุณเองก็ยังแอบคิดว่าก็อยากให้ความทรงจำตรงนั้นมันกลับเข้ามาในความรู้สึกของคุณอีกนะ แต่คุณก็เสียใจนะคะแต่ว่าไม่ได้หวังอะไรที่มันมากมายจนเกินไปนะตอนนี้คุณก็พอเข้าใจแล้วล่ะนะหรือถ้าทุกอย่างมันจะต้องเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยคุณก็เหมือนกับพร้อมที่จะยอมรับมันนะ แต่ลึกๆก็ยังมีความรู้สึกนะคะคิดถึงความรู้สึกดีๆตรงนั้นอยู่นะ ถ้าคุณถามว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างนะคะเก๋ว่าเขาเองเนี่ยก็อยู่ในพื้นที่ของเขาพอสมควรทีเดียวนะอยู่นิ่งๆนะคะก็ไม่ได้เหมือนทำเหมือนกับไม่ได้รู้สึกอะไรนะคะนิ่งนะคะไม่ไหวติงทีเดียวนะอาจจะเป็นพลังงานของคนธาตุดินก็ได้นะคะมังกรพฤษภกันนะคะช่วงนี้แล้วก็ เขา หรืออาจจะมีพลังงานของคนธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูเข้ามาเกี่ยวข้องถามว่าตัวตนของเขาเนี่ยเขาเหมือนเขานิ่งๆนะเหมือนเขาทำเป็นว่าเขาไม่ได้รู้สึกอะไรนะคะไม่ได้ทุกข์ไม่ได้ร้อนนะคะไม่ได้มีความรู้สึกแบบอะไรมากแต่เก๋ว่าลึกๆเขาคงเฝ้ามองสถานการณ์ตรงนี้อยู่นะคะ แล้วก็ตัวตนของเขาตอนนี้ก็ยังไม่ได้ขยับไปไหนมากด้วยเก๋ว่าเขาแอบมองความความความสัมพันธ์ตรงนี้อยู่ด้วยล่ะเก๋ว่าเขาสืบเขาส่องความสัมพันธ์ตรงนี้อยู่นะคะ แต่เขายังต้องใช้ความนิ่งนะคะในการพิจารณาอะไรหลายๆอย่างค่ะ ทีนี้เราลองมาดูตัวตนของเขาคนนั้นดูนะคะว่าตัวตนของเขาคนนั้นนะคะคิดยังไงบ้างกับสถานการณ์ครั้งนี้นะคะหรือรู้สึกยังไงบ้างกับเหตุการณ์ครั้งนี้นะคะพลังงานของเขาเป็นยังไงนะคะไพ่นะคะช่วยบอกด้วยค่ะ มีไพ่เก้าดาบนะคะมีไพ่หกเหรียญมีไพ่ Judgment นะคะแล้วก็มีไพ่ King of Cup มีไพ่ The Magician นะแล้วก็มีไพ่สี่ไม้ค่ะก็ตัวตนของเขาเนี่ยนะคะก็ต้องบอกว่า เขาเองนะคะก็อาจจะมีความเครียดมีความทุกข์ไม่ได้สบายใจนะคะอยู่คนเดียวนี่ก็ทุกข์ก็เศร้าอยู่ทีเดียวนะคะหรืออาจจะมีแอบมีอาการน้อยอกน้อยใจนะคะในตัวคุณก็ได้นะ ก็เขาเองอาจจะรู้สึกว่าในความสัมพันธ์ครั้งนี้มันดูแล้วไม่ค่อยเท่าเทียมกันสักเท่าไหร่นะคะ มี มันมีคนได้รับนะคะกับคนเสียสละเนี่ยมันเหมือนกับไม่เท่ากันนะในความสัมพันธ์มันดูแล้วไม่ค่อยเท่ากันนะคะ เขาเองก็อาจจะมีความรู้สึกกดโกรธคุณอยู่ด้วยก็ได้นะเหมือนกับเขาอาจจะโกรธในความในความสัมพันธ์อะไรบางอย่างนะคะหรือบางเรื่องบางอย่างที่คุณทำลงไปคุณเองอาจจะไม่ได้รู้ตัวนะคะเนี่ยแต่เขาไม่ได้พูดออกมานะเขาอาจจะเหมือนกับโกรธนะเศร้านะแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรออกมานะคะมันก็เลยอาจจะทำให้การสื่อสารมันมีปัญหากันตลอดนะหรือเขาเองอาจจะรู้สึกว่ามัน มันมีความรู้สึกทำอะไรที่ความกดดันในเรื่องราวของอารมณ์ความรู้สึกอะค่ะก็เลย เขาเองก็อยากเป็นเหมือนอยากเป็นอิสระนะคะปลดล็อกไปเลยกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะอยากเป็นอิสระนะเหมือนโอเคเลยให้มัน จะอะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดนะคะแล้วก็ให้มันเป็นไปนะ แต่ หรือว่าพอพอเขาได้เป็นอิสระจริงๆเขาตอนแรกเขาก็เหมือนกับเขาก็รู้สึกดีนะเพราะจริงๆเราเราอยากเป็นอิสระอยู่หรือเปล่า แต่พอเอาเข้าไปจริงๆอ่ะเก๋ว่าในในเบื้องลึกของหัวใจเขาก็ยังไม่ได้เป็นอิสระซะทีเดียวนะคะ เก๋ว่าเขายังมีถ้วยอยู่ในมือนะถ้วยนั้นอาจจะเป็นคุณอยู่ด้วยนะคะในความทรงจำในความรู้สึกของเขาอะค่ะ เพราะว่ามันตอนที่มันเงียบๆห่างๆหายๆกันไปเนี่ยนะเขาอาจจะเพิ่งรู้ด้วยก็ได้นะคะว่า ในการเงียบจากกันนะคะในตอนที่ไม่มีกันเนี่ยเวลาที่เขาอยู่คนเดียวอะคนที่เขาคิดถึงมันกลายเป็นคนนี้แหละค่ะอาจจะเป็นคนที่อยู่ในหัวใจของคุณในหัวใจของเขาก็คือตัวตนของคุณเนี่ยแหละนะ อืมแต่เขาเองนะคะก็อยากจะ ใช้การคือบางทีการเงียบเนี่ยมันเป็นการค้นหาหัวใจตัวเองด้วยนะการได้กลับไปอยู่กับตัวเองนะคะก็อาจจะทำให้เขาได้คำตอบอะไรบางอย่างอยู่นะคะเขาก็อาจจะเพื่อเป็นการเป็นการรอดูนะคะว่าจะเอายังไงต่อไปนะจะทำยังไงนะ หรือว่าเป็นการ เขาเรียกว่าเหมือนการรอดูจังหวะเพื่อเพื่อจะกลับมาเขาเรียกว่าจะ take action กับคุณยังไงดีบ้างนะคือจะ take action ยังไงกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะหรือว่าจะทำยังไงให้มันเป็นไปนะคะ แล้วก็ เก๋ว่าถ้าถามว่าเขาอยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆไหมนะมันมีไพ่ The Magician เกิดขึ้นนะคะ เก๋ว่าเขาเองก็อยากจะเริ่มต้นใหม่อยู่เหมือนกันนะนะคะ แต่ก็ยังมีปัญหาอะไรบางหลายอย่างที่เขายังต้องสะสางนะคะ ในเรื่องราวของความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เพราะบางครั้งเนี่ย คือบางครั้งบางอารมณ์เนี่ยตัวเขาเองก็เหมือนอยากจะปล่อยมือออกไปในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ แต่ว่าเหมือนกับหัวใจเขาก็ไม่ทำตามนะคะ มันก็เหมือนกับมีอารมณ์ว่าอยากจะกลับมาที่จะเหมือนกับเริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ให้ได้นะคะ เพราะมันไพ่มีไพ่สี่ไม้ก็มันมีเรื่องราวของความรู้สึกอยู่ด้วยอะค่ะ คือตัวตนของเขานะคะ ถ้าตัวของคุณขัดแย้ง เก๋ว่าเขาเองก็มีความเครียดตรงจุดนี้อยู่เหมือนกันนะ ลึกๆเขาอยากปลดล็อกทุกอย่างกับความสัมพันธ์ แต่พอปลดไปแล้วจริงๆ เขากลับรู้สึกว่าในหัวใจเขายังไม่ได้ปลดออกไปจากตัวตนของคุณนะคะ เก๋ว่าเขาอยากจะกลับมา เริ่มต้นอะไรบางอย่างนะ อีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ในเรื่องราวของความรักค่ะ ส่วนสถานการณ์ภาพรวมที่เห็นในเรื่องราวของความรักจากพลังงานทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับชาวธาตุน้ำตรงนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่า ช่วงเวลาแห่งการเริ่มต้นการแก้ไขมันอาจจะมีนะ อาจจะมีในไม่ช้าไม่นานนับจากนี้ มันอาจจะมีใครบางคนส่งข้อความนะคะ หรือ ส่งสารอะไรบางอย่างกลับมาสู่คุณด้วยค่ะ แต่ก็ต้องเป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับต่างฝ่ายต่างได้ถามใจตัวเองให้อย่างถ่องแท้นะคะว่าในความสัมพันธ์ครั้งนี้มันยังสามารถกลับไปสู่จุดของการเริ่มต้นใหม่หรือรีสตาร์ทความสัมพันธ์กันใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งหรือยังนะคะ แต่ความปรารถนาลึกๆเกี่ยวว่าต่างฝ่ายต่างมีจุดเชื่อมใจตรงนี้อยู่ด้วยล่ะค่ะ นี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดนะคะของ อี พี นี้ค่ะ ขอบพระคุณมากเลยนะคะสำหรับการติดตาม สวัสดีค่ะ